น้องสาวสวยนะเนี่ยขอบคุณครับผมบอกเลยว่าน้องสาวผมสวยทุกคนนะครับผม
โอ้
ใครใครที่จะมาจีบน้องสาวก็ต้องผ่านพี่ชายก่อนนะครับผมพี่ชายอ่ะ อ่าฤาษีบทยาวเลยนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวน้องสาวผมก็จะมีผลงานบางอย่างก็รอติดตามนะครับผม จีจี้ฝากไอจีหน่อยเร็วฝากไอจีหน่อยเร็ว
ไอจีนี้แหละค่ะ
มันขึ้นชื่อป่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวต้องเปลี่ยนไอจีแล้วฮะ
อ๋อเหรอต้องเปลี่ยนไอจีแล้วเหรอ
ใช่
เดี๋ยวรอติดตามเนาะ
โอเคค่ะ
ว่าจะเป็นยังไงเจอกันจีจี้เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้
บ๊ายบายค่ะ
พี่ จะนัดกินข้าวนะต้องมานะ
ได้เลยบ๊ายบายค่ะ
โอเคเจ้า นี่น้องสาวผมนะครับผม น้องสาวผมแท้ๆเลยน้องจีจี้นะครับ เป็นอีกคนหนึ่งผมมีน้องสาวสองคน แล้วก็ไม่บอกดีกว่า